หมู่บ้านฟอเร่
อัฏฐหมู่
ฟอเร่ศาลายาหมู่ 1 ซอย 4 ศาลายาพุทธมณฑลนครปฐมครับ
อยู่
บ้านที่อยู่ปัจจุบันมีอะไรที่ต้องปรับปรุงไหม ไม่มี แล้วก็มี ถามว่าจะเปิดบริษัทเพื่อประมูลงานของรัฐบาล จะดีไหม รัฐบาลไหน
รัฐบาลไทย
ไทยหรือว่า
ไทย
ถามเรื่องคุณพ่อ ต้องการความช่วยเหลือไหมมีอะไรมาเสีย มารอบแล้วก็กลับ พ่อ ปลอมปลอม แล้วก็จะลงทุนสร้างสนามฟุตบอลของคนจีนจะดีไหมครับสนามฟุตบอล
เนี่ยสนามฟุตบอลคืออะไรภาษาจีน
อธิบายภาษาจีนนะครับ
เรียกว่าอะไรคะ
สนามฟุตบอล
球场足球场
แล้วก็สุขภาพของตัวเองต้องระวังอะไรไหมแล้วก็ของคุณแม่ต้องระวังอะไรหรือไม่ ซิโกมาตั้งป้าย พ่อไอพอ นะ อี ไม่สุข แต่ไม่ทุกข์ นะ ปี มะแม่ จะลงทุน ให้
สัก
สักบ่อเซียง ดูชัยภูมิ ให้ดี อีก 2 ปี ระวัง รถชน กลับ จีน บ่อยไหม
ประมาณ2 เดือน
รู้จัก
จิวเทียน
ไหม
จิวเทียนเฉียนหนีใช่ไหมครับ
สี
จิวเทียนเฉียนหนีเฉียนหนี
ไปหา
เจ้าค่ะ
จิวเทียน
แล้ว ฝากเป็นลูกอีแค่หนึ่งที่ เลือก แล้วไปขอบคุณทุกตรุษจีน แล้วอีไม่ใช่ไม่เอาลือจะ
หรือจะ หรือจะรอด
2 ปี น่าจะรอด 2ปี
รอดจากรถชน อีก
อีก2 ปี
จิวเทียนเฉียนหนีเฉียนหนี จิวเทียนเหียนเลย
รู้จักหรือ
รู้จักเพลินๆครับ
อีขี่อะไร
ขี่นกหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะอยู่ใช่ไหม
ฮะ
ท่านเก่งครับ เก่งคนเก่งมาก
แม่ ปี
ระกาเจ้าค่ะ
แก้ชง ปีหน้า
โขอยู่
โหอยู่นะ เก่ง พูดชัด อยู่กี่ปี
อยู่ตั้งแต่ประถมเลยเจ้าค่ะเรียนหนังสือตั้งแต่ประถมมัธยมและมหาลัยเจ้าค่ะ
อืม เก่ง ถามบ้านพักต้องแก้ไขอะไรไหมไม่มีอะไรต้องแก้ไขครับ แล้วก็ประมูลจะเปิดบริษัทประมูลงานส่งในงานหลักจะดีไหมครับ เองหรือ
ด้วยกัน
ด้วยกัน
ปี
มะโรงครับ
ลุย อย่าลืม กิว
กิวเทียง
เจ้าค่ะ
ไม่ รอดนะ เจริญสุข